เค
สบายดีท่านผู้ชม
สบายดีท่านผู้ชม
สบายดียามแรงๆยามดึ
อาหารการกินเหมือนเดิมเมนู
กๆกินข้าวกินน้ำนำกันเด้อทายหุบนะ
ลวกผักต้มไข่
ขอโทษเด้อพี่น้องในความสั่นสะเทือน
กินข้าวนำกันกินข้าวนำกัน
เฮ็ดบ่ได้อันนี้ ตัวใดหั่นตัวใด บ่เป็นพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดหยัง
เออเด้ๆ ทุยหมดเข้าปาก
หันจับไว้
เข้มใช้เจ้าอ่ะยังขายป่ะ
มันมีแป้งนวดเลยใช้ตะเกียบ
พัดบ่เห็นผักเข้า
เข้มสุด แบบเสียมันจังนานหมด
เอาขามันลง มันคอโตสูงๆหันเท้า
มันบ่แงก
นี่นะ
โทรศัพท์กะ
จ้านั่นแหละลดลงเออ
บ่เห็นคือเก่า บ่แม่นสิว่าเป็นนำอันนี้
เอาของเฮาบ่ได้มีอันนั้นเออแต่ที่เฮามีกระตุกตีนหวายหั่นนะกระตุกหวายหั่นนะ
อืม
ลวกผักจ้ำปลาแดกพี่น้องเอ้ย เออมื้อนี้สิกินข้าว
อาหารเหมือนเดิม เห็นไหม
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ย
คือเบอร์เชื่อมมันเถอะ
เออว่าสิ โอเค โอ้ขอโทษเด้อพี่น้องมือบัง
ปุโจะขีบจุกจุกแป้ง
โอเค ว่าไปเลย
มาไปเรื่อยๆไปนะ
บ่ได้กินข้าวพี่น้องเอ้ย ผู้ข้า
มากินข้าวหมดมือก็เลยสิกิน
ลดทุนผู้ข้าสิกินน้ำ ตอนแรงกินน้ำพี่น้องเอ้ย บ่กินดอกข้าว
สมใจบ่ ขนม
เสี่ยวกูบ่กินบ่หมดละ
มากินบ่
มากินนะ
แล้วลดหุ่น มื้อนี้เขาสิเพิ่มหุ่น ข้อยคือจะกินข้าวจะจ้อยๆอยู่
อืม
ขึ้นน้ำข้าว กินปิ้งแบกกับป้ามีข้าวฮ้อนๆได้
ไปกินบุฟเฟ่ต์มา ชมมันชมผักอ่ะ
คือว่าอยู่ในตู้เย็นนะ
อืม น่าผสม
เนี่ยมันเลี้ยงยาก
คอยแนมหาน้ำปลา
จับไก่พี่น้องเอ้ย หากระจับไก่มาวางกิน
ที่อ้อมไก่ชูกินมื้ออื่นนะ
ว่าสิการน้ำหมา
ทำไมถุงนั้นอยากอยู่ว่าจะแกงนั่นมื้อนี้ก็หายานางก็บ่ได้
พี่น้องว่าน้ำยังอันนี้บ่ได้เป็นน้ำเบียร์เด้อ พี่น้องเห็นบ่ควันมัน
ยังเลาะน้องแคมโรงเรียนแล้วหาเนาะยานางบ่มี
น้ำซ่า
น้ำยาลดทุนพี่น้องเอ้ย
ไปกินปิ้งแบ่มาแล้ว
สาวลีพาแซ่บมันนี่กินเป็นเลยเนาะ
บุฟเฟ่ก็ไปแล้ว
บ่แล้วข้าวอยู่ในเฮือนเนาะจำปลาแดกคือเก่า
ไปกินบุฟเฟ่ต์คือบ่ทายมาให้พี่ให้น้องมึงแน่
เจ้าแล้วประธาน
เขาเปิดเพลงดัง
โอ้ยชงให้มาให้
ต้องเอาโทรศัพท์เลยนั่นเจ้าค่ะ มาถ่าย มันเสียง เค็ม
กินจะคือ
เอาเข่าใส่หลายๆแล้วพี่น้อง
เรือใจบ่มีเป็นหัว ลูกเกลือลง <laughs> อื่นจังสึ
เป็นมือตลาดเลยนะจ๊ะ
อืม ตลาดให้เขาเปียกกินก่อน จะอ่อนผักหลาย ต้นเราไปเขาเปียกขึ้น มันมีกระดูกเนาะ กระดูกหัว แทนเขาก็บอพระราชทานนะ
เขาขอพอวงเนาะ เขาขอไปได้
กระเป๋าร่วมเลี่ยมทางการจับ เป็นเขาสมิธสมอย
เขาก็ไม่ได้กิน
โอ้ยเจ็บบ่าเจ็บคอเด้
เพียงหมาคุณเพื่อนขั้วปะ
คลุกลุมนี่พอ เป็นบ้งไว้ได้ผัก ตามสิกกรู้ใส่รู้ใส่
พักนะคะ
ผักหน่อเนี่ย
แบบเอาเป็ดมาหงให้
มาอื่นจังอั้ง
ป้าดโตใน 5G เฮ็ดไหม ก็แสดงความยินดีคุณเดา เงินรางวัลของคุณคือหัวเว่ยเมท40 Pro 5G
เจ้าอย่าหลงก้นเขาบอกเดี๋ยว
สีดำสว่างทำตามคำแนะนำ
ชมตลอด
ในหน้าถัดไปเพื่อรับ
เนาะ
เจ้าอย่าหลงก้นยังวะ
บ้าเนาะ
มันกี่ตัว
ไม่เอาฉันขี้เกียจเด้ เอาอีเมลแล้วส่งมา
ไปหมุนเฉยเจ้า
ข้อยก็ว่าข้อยบ่เอาเลยเด้ ยาละกูบ่เอาดอกกูชื่อแล้วโทรศัพท์กะ
ใช้บ่เป็นไอโฟน หัวเว่ยเขาเป็นซัมซุง
โพน ยินดีวะกูได้รับรางวัล iPhone 11 Pro พู้น
กูได้ขามันก็จะ มึงแน่มึงส่งมาแล้ว น้องพี่น้อง เขา จ้างแอปมากี่ตัวกูมือพี่น้อง
ไม่ถูกรูปแบบ ว่าสิไปขูดขี้แขวกับหมอบ่อยู่
เหมือนจังแวะ ขี่รถตึงๆเข้าไปเลย
หาพักเมืองแต่เสาร์ได้วันเสาร์
โอ้พี่สาวเขาก็เปิด
เขาเขียนใช่อยู่
จักโมง
11 โมง
11 โมง อย่าว่า8 โมงหา11 โมง
บ่11 โมง หาบ่ายโมง
วิทย์ปีใหม่จังกูดยังกินบ่ได้ เช็คแชร์ไว้บ่ได้ กินเผือกก็บ่ได้ <laughs> กูดมาแล้วเลยว่ากินน้ำก็บ่ได้เช็คแชร์ กินแล้วก็อิ่มแบบพี่น้อง
กินเซียวกูบ่กิน
จุกอยู่
มันกิน หยอดหยอดตะคำหรือผักกันมันกิน
ตก มักตัวเฮ่พี่น้องเอ้ย ไปกินบ่
มาแต่ ทำให้แม่เอามาให้
ตำหัวกินไข่ กินกัดนี่พี่น้องเอ้ย สวรรค์น้อยๆ ตำหัวกินไข่กินกับมักตัวเฮ่ เขาเอามาให้พี่น้อง
อื่นฉันจะไปซื้อกระเปียกขาวมาก่อน ละ
ว่าถึงประหยัด ไม่สั่งจื้อเลย
ก็ต้องมีกิ้วได้นะมานผู้บ่าวนี่กิ้วดำ
ไม่เชื่อละ
มีกิ้วในขามานผู้บ่าว อิ่มนะ
อืม
อิ่มแล้วทานผสมไป ผักคาแคว เจ็บเจ็บหนึ่งไข่กับเข้มเข้ม
หมามันยังควย ว่าสิเอาไฟไหม้มาตอกมื้อนั้นมื้อนี้
แล้วว่า
ตอก
มากับพี่หยด
แต่ก่อนมันเบื่อขึ้นเนาะ เป็นน้ำหมูน้ำมันบดุด หมาจอยขี้แห้งแล้วนะ ไม่ทำไมหมาไป
อ่ะ หอน ต้องอาบน้ำกันมัน
ผสมก็เป็นหนึ่งมากพี่น้อง ผสมก็ไปลวกพักมา หรือว่าเด็กจังหน่อยอยู่ลูกมากินไม่วะ
โอ้ย เจ็บหนึ่งไข่กะ กินคู่มือเบื่อจะสลบ
ขออนุญาตพี่น้องเอ้ยหากอยากออก
เอ้ามัน
เห็นเขากินแจ่วแล้วหากอยากออกพี่น้องเอ้ย
เออ
บ่แซ่บบ่เป็นตาแซ่บ
เจ็บตรงนี้ ที่หัวใจ
บ๊ายบาย เจอกัน
บ่เบิดพี่น้องเอ้ย สิเพิ่นกิน บ่แซ่บ ข้อยบ่กินนำ อิ่มบุฟเฟ่ต์พี่น้องเอ้ย อิ่มซาลดหุ่น ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปของ T&J Channel ก็ขอมกขอบใจเด้อพี่น้องเด้อ
เหลือแต่อีตึงคนเดียว
มันคืออันวึบเข้าวึบออก ภาพ
ต้องหักลงแนวนี้ คันอยากเห็นอันนี้ค่ะ ไอ้พระเอาขึ้นไปก็จนว่า มันก็บ่เห็นผ้าขาวเลยปึก
เถียงกันพี่น้องเอ้ย ขอมกขอบใจเด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมกะ
บ๊ายบาย
หั่งมีดีรวยเด้อพี่น้องเด้อ
บ๊ายบาย
ร่ำรวย